Introducing our first fighter here. She is from the blue corner, 28 years of age, standing 168 centimeters tall, with a professional fight record of 29 fights with 19 wins. Please put your hands together for Sarah Gohier from the USA.
สาวจากสหรัฐอเมริกาครับมาปักหลักอยู่ที่เชียงใหม่ครับ ซาร่าโกเฮียครับ จากหงทองมวยไทย วัย 28 ปี 168 เซนติเมตรครับ จากนักเรียนแลกเปลี่ยนครับสู่นักมวยไทยอาชีพครับซาร่า <laughs> ยิ้มหวานเลยครับ
และคู่ชิงจากมุมแดงครับอายุ 19 ปีจากจังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยครับสูง 170 เซนติเมตรและชกมาแล้วถึง 38 ไฟต์ชนะ 28 ครั้งต้องขอเสียงปรบมือดังๆให้กับจิตติ ราชนาวีไอมาเน่ from Thailand
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ครับ นักมวยสาววัย 19 ปีครับจิตติราชนาวีไอมาเน่ครับหรือว่าจิตติสสเชียงใหม่เดิมนั่นแหละครับ นักชกสาวมากฝีมืออีกรายหนึ่ง
อ่ะข้อมูลทั้งคู่ครับ170กับ168 56กิโลกรัม19กับ28ต่างกันนี่พอสมควรเลยครับ9ปี โอ้แต่สาวอเมริกันนี่ดูจะหนากว่าครับซาร่า
วันนี้ซาร่ามาคนเดียวนะครับจอร์จไม่ได้มาครับ มาต่อยกับจิตติ แล้วเดินเข้าหาซะด้วยครับโอ้โหวันนี้มาดุเลยครับ แม่น่าจะเป็นศึกสายเลือดเชียงใหม่เลยครับซาร่านี่มาจากหงทองมวยไทยก็ค่ายอยู่ที่เชียงใหม่เหมือนกัน
ส่วนจิตตินี่ก็เชียงใหม่เหมือนกันครับโสมรัศมีมานพยิมครับ
โอ้แล้วหงทองมวยไทยนี่ก็อย่างที่เราทราบดีนะครับค่ายนี้มวยเข่าครับ
โอ้ ย ดีว่าก้มหลบทันครับจิตติ
โอ้1-2ดีครับยังอาศัยความคล่องแคล่วว่องไวครับจิตติ
ฝีมือเนี่ยอยู่ที่จิตติครับแต่พลังเนี่ยเดินชนเนี่ยซาร่าครับ คลองได้เตรียมจะตีเลยครับ
1-2ครับ
โอ้ออกหมัดดีครับ 1-2 จิตติ
สกัดต้องสกัดให้อยู่นะครับถ้า footwork ต้องคล่องต้องว่องไวตลอดนะครับ
โอ
เอาหูยหมัดข้วาครับโดนเต็มๆโอ้หลับตาปีนะครับจิตติ
ย โอ้ซาร่านี่มาดุจริงๆครับ
นี่แล้วเริ่มจะมาแล้วครับลูกป้ายหน้าลูกดันครับนี่ว่าถือว่าเป็น signature ของค่ายหงทองมวยไทยเลยครับ
อ่ะดีครับหมัดดีจิตติ วงในเป็นยังไงครับโอ้ดูป้ายหน้าดูซาร่าแกป้ายหน้าขวางครับ
แค่จิตติก็พยายามเบือนหน้าหนีครับ ยกกาสูงๆเข้ามาครับซาร่าโอ้ดีครับเสียบสวย โอ้แต่ว่าคิดจะสู้วงในแกซาร่าโกเฮีย
โอ้ไม่ง่ายครับ โอ้จะปักศอกครับจิติไม่โดน
โอ้ดูแค่ยกแรกที่เดินโหดจริงๆครับซาร่าแล้วครับป้ายหน้าตีอีกแล้ว
โอ้ต้องตั้งกระแพงขวางครับจิติ
หมัดตอนนี้เริ่มจะสกัดไม่อยู่เลยครับซาร่าถึงตัวเลยครับ มีศอกมา ต้องเอียงข้างครับต้องเอียงข้างไว้ครับทำเป้าให้เล็กลง
ชักจะสะเงาะสะแงะซะแล้วครับจิตติครับอ่ะ
โอ
โอ้ได้หมัดบ้วกดีครับ แม่นแม่นแข้งยังติดบังอยู่ครับ
โอ้ถ้ามาแบบเกมตั้งรับแบบนี้ซาร่าโกเฮียได้ใจแน่นอนครับ
โอ้ซาร่านี่ปกติใช้บรรเทาแก้ปวดครับนี่ซาร่าสร้างความเจ็บปวดครับ
โอ้เนี่ยทั้งศอกทั้งเข่าครับ
ดู เข่าอีกโอ้ถึงหน้าอกเลยครับปากศอกอีกโอ้ดูกดดิครับ
โอ้โหแล้วกดไปกับเชือกโอ้โห โหดจริงๆครับลูกนี้
โอ้โหค่ายนี้นี่เขาซ้อมกันยังไงครับ ทำไมผู้หญิงดูอย่างนี้ครับ
อ้าววงในครับจิติอยากลองวงในรัดไว้ ทำอะไรไม่ได้ครับ เป่าบอยแยกออกมา โอ้ดูเหมือนว่าเครื่องจะเริ่มติดแล้วครับซาร่าโกเฮียครับเสียบยัดไส้ก่อนหมดยก
โอ้ย
โอ้แล้วดูระบบหายใจครับเดินเข้ามุมแบบเฉยๆเลยครับส่วนรายนี้เนี่ยโหน้ำอยู่ไหนครับ
นี่ยังยิ้มหวานอยู่เลยครับซาร่าดูภาพช้าครับนี่ครับแข้งแรกกับหมัด คือช่วงต้นๆเนี่ยออกหมัดได้ดีนะครับจิตติโอ้โหแต่หมัดนี้โดนนี่หลับตาปีเลยครับ ก้าวแล้วเสียบครับ
ถีบหน้าอกครับลูกนี้เต็มๆ จะกระโดดเข้าร้อยแต่ว่าเจอศอกครับ
โอ้ ยจูบศอกไปเต็มๆครับ โอ้แล้วตามด้วยเข่าอีกครับ พยายามจะยัดไส้ครับ โอเคเข่าได้ทุกที่ทุกทางจริงครับซาร่าโกเฮียครับ
ทั้งเฉียงทั้งยัดไส้ครับทำได้ดีครับยกที่2ครับ โอ้เอาใจช่วยจิตตีหน่อยครับวันนี้น่าจะต้องเหนื่อยครับ
โอ้ดีครับ เนี่ยครับวนหนีแล้วก็ออกแข้งเลยครับซ้ายขวาครับโอ้แต่ซาร่าถึงตัวเร็วมากครับ
ปลายหน้าโอ้โหปลายหน้าจะตีเข้าหน้าครับ เนี่ยถึงตัวเร็วมากครับ929นี่ถึงอีกแล้ว วางแข้งไปก่อนแล้วก็พยายามจะคลุกวงในครับป้ายหน้าป้ายหน้าดัน
อ่ะไล่แขนสู้ครับจิตติ
โอ้ถ้าไปตัวอ่อนในซาร่าเลยนี่ลำบากนะครับต้องแข็งต้องขืนต้องสู้บ้างครับไล่แขนสู้ถีบนำเข้าไปครับถึงตัวอีกแล้วตี
อ๋อมีงัดศอกอีกครับเอาโอ้โห
โอ้โหเจอกับซาร่านี้
โอ้ยแข้งขวา
น่วมไปทั้งตัวเลยครับ
โอ้จะตีเข่าเมซาร่านี่แกก็บี้เลยครับบี้ให้ติดเชือกครับ หันไม่มองทีมงานครับจิตติเอายังไงดีครับ
ก็ต้องวนเลยครับ แต่วนนี่ต้องวนให้ได้ตลอด วนแล้วก็ออกอาวุธ
เตะแล้วก็ขวางคาไว้ครับลูกนี้สวยครับจิตติ โอ้ย โอ้ย
โอ้โหดีครับ เดินบุกครับ ซาร่า โอ้อาวุธของจิตตินี่เบาลงไปแล้วล่ะครับ
นี่ โอ้ย ช้าแล้วครับจิตติครับ
โอ้ตอนนี้ซาร่านี่ไม่กลัวอาวุธของจิตติเลยครับ
พุ่งเข้าหาพุ่งเข้าชนเลยครับซาร่า
อ้าวจังหวะสองต่อยดีครับ ถึงตัวป้ายหน้าฟัน้ศอก
โอ ย
โอ้โหถ้าหายใจไม่ทันนี่น่าเป็นห่วงครับจิตติ นี่พยายามจะออกซ้ายออกขวาโอ้โหแต่ว่าบางทีครับเคลื่อนไหวเยอะๆนี่แข้งขามันจะล้า
โอ้โห
แล้วเจอแบบนี้เข้าไปอีกครับ
กดลงไปดื้อๆครับซาร่า โอ้จะปากศอกสู้ก็หยุดไม่อยู่ครับซาร่า อ่ะจิ้มหมัดก็เบาไปแล้วครับจิตติกดลงมาอีกแล้ว
โอ้โหแรงแขนดีจริงๆครับซาร่า แหมบอกว่านิยายเพิ่งจะเริ่มต้นครับซาร่าบอกครับ
โอ้แข้งขวาก็หยุดไม่อยู่ครับเบาไปแล้วครับจิตติ โอ้ยโดนมาซ้ายอีก โอ้ยังไงครับยังไง
โอ้หมดแรงครับหมดแรงหายใจไม่ทันแน่เลยครับแบบนี้
โอ้ต้องนับเลยครับ
โอ้จะไปหายใจทันเองครับซาร่านี่เดินติดตัวตลอด
โอเคอ่ะ ยังมีเวลาอยู่นะครับจิตติ ประคองตัวให้พ้นก่อนครับ
กรรมการยุติเลยครับไม่ไหวเลยครับ หายใจไม่ทันเลยครับแล้วก็ก้าวขาไม่ออกก็ต้องตกเป็นเป้าอาวุธของซาร่าโกเฮียครับ
ก็ถือว่าเซฟนักมวยครับ ดูภาพช้าอีกทีครับนี่ครับดูกดลงมาครับ กดลงไปเลยครับใช้พลังครับโอ้นี่จิ้มซ้าย ขวา
โอ้โหเอียงข้างให้เลยนะครับกรรมการเห็นนี่ก็ ต้องเบรกนับครับ แต่เบรกนับมันก็พักได้แค่ประมาณไม่ถึง10 วิเลยครับเข้ามาซาร่าถึงตัวอีกแล้ว
โอ้โหดูครับ หมัดก็โดนศอกก็โดนโหดูหายใจครับจิตติ
อัดหมัดขวาเต็มๆครับ แล้วเตรียมจะป้ายหน้าแม่เป่าบอยมาแยกบอกพอเถอะ
โอ้ภาษากายไม่ ดีครับ
Please give it up for our winner and third place in the 8 women tournament. Give it up for the blue corner.
แล้วก็เป็นซาร่าโกเฮียครับบทเอาชนะ TKO สาวจากเชียงใหม่ครับจิตติไปได้แบบโอ้ใส่เต็มพิกัดจริงๆครับ